ต้องเป็นนางคืนค่ะ
น้ำเปล่ามีแต่ของหนู
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เจอกันวันที่
ถ่ายรวมเลยได้ไหมคะ ถ่ายรวม
ถ่ายรวมถ่ายรวมเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
หนูจบหรือยัง
หนูน่ะจบแล้ว
เหรออาจารย์เดี๋ยวจบหรือยัง
ยังครับยังไปเรื่อยๆอยู่แค่
สู้ๆค่ะ ถ่ายรูปน้ำได้นะคะมาไหน เอาเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ทีมงานเรียกแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะจะถ่ายอีกนะคะ แป๊บนึงค่ะว่า
ขอบคุณนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถ่ายนะคะ
ขอบคุณนะป้า
จ้า
เอ้า อันนี้เขาจะได้อันเดียวบ่น้องน้องเปลี่ยนบ่ทัน
แม่ไม่เป็นไร เอาของแม่เลยเต็มที่เลย
ค่ะเพราะว่าตะเวนตกดินแล้ว
เดี๋ยวชุดนั้นสิไปทายน้ำแม่ญี่ปุ่นล่ะ
ดีดีดี
อยู่รายการปุ่นล่ะ
ค่ะ รายการเราใส่ชุดบวงสรวงเนาะ
จ้าจ้า
เนาะโอเคเนาะ
โอเค
แต่ชุดเรา match อยู่ match บวงสรวงอยู่ใช่ครับ
แมทใช่ไหม อ๋อโอเค
เป็นชุดผ้าไทยแบบแบบ
เอาตามแม่
เออ
ของแม่
ว่าเลย
แบบชุดสีสีน้ำเงินนะครับ
อันนั้นถ้าอันนี้มันจะดู
ที่เราเห็นนั่นแหละ จ้า
นั่นไปเนาะ
จ้าของเราก็ชุดบวงสรวง
น้องจะได้เตรียมถูก
น้องเดี๋ยวน้องจะเดินทางต่อนะคะ
อ้าวน้องเซ็นเราบอกเอานึกว่าแต่ฐาน
อันอันนี้เป็น
เสร็จแล้วครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณแม่แพรว
ครับผม
ขอบคุณครอบครัวเลยครอบครัวฟินแลนด์นะขอบใจมากนะลูก
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบใจที่สุดเลย ขอบใจมาก ขอบคุณค่ะที่มาส่งดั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 งบอกปูเลย
ครับ สาธุ
ปูปูช่วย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 
ยี่สิบสองเจอกันแม่
ค่ะ เจอกันเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่บิ๊ก
ขอบใจมาก
แม่สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอ้าแล้วหรือบอกแล้วแล้วเอ้านึกว่ามันไหว
เจอกันยี่สิบสอง
ระวังนะลูกอ่าต้องใส่ธรรมดาไหมเพราะว่ามันจะลง
เดี๋ยวเปลี่ยนข้างบนครับแม่
ขอบคุณค่ะ น้องเพลงขอบใจนะลูก
กันยี่สิบสองครับแม่เจอกันวันที่ยี่สิบสองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มา